อุ้ยตู้ลำโพงตู้ลำโพงมอนิเตอร์ นี่ครับเฮียมาหาเฮียเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมเป็นคนมาหาเฮีย
อืม <laughs> เป็นไงฮะ เดินจน โอ้โห
โอ้ยเหงื่อแตกเลยครับบนกว้างขวางมากเลย
อ่า กว้างนี่ขนาดส่วนหน้านะฮะส่วนหลังในโกดังอีกโอ้โหอีกเยอะเลย
ครับ ครับ
ของที่เขาสต็อกเอาไว้อีกเยอะมากๆเลย
ครับโอ้กอง
ไม่เคยเห็นร้านเครื่องเสียงที่ใหญ่ในระดับนี้เลย
บะหมี่เดียว ครับ
นะฮะใหญ่จริงๆฮะพอๆกับแมคโครนะฮะ
ครับ
ใหญ่พอๆกับแมคโคร
เหมือนเราไปเที่ยวห้างเลยนะครับเนาะ
เหมือนกับห้างห้างหนึ่งฮะ
แต่ ครับ
แล้วก็มีสินค้าที่ครบกันจริงๆเลยทุกประเภทจริงๆ อ่า ก็เรียกสากกระเบือยันเรือรบ
ครับ
<laughs> เยอะจริงๆแล้วก็ ผู้บริหารต้องยอมรับเลยฮะว่า
ครับ
บริหารงานที่นี่ได้เก่งมากเลย
ครับ
นะ ครับเก่งฮะเป็นรุ่นลูกที่มีเรียกว่ามี vision ที่กว้างนะฮะแล้วก็คิดการไกลทางด้านการตลาดได้ดีเยี่ยมสุดยอดจริงๆ
ครับ
ครับ PI Sound Center
แน่
นะ
ครับ
ครับ
สกลนครนะครับ
อืม
ย่อได้นี่มาอยู่เมืองสาวย่อเยอะ
ครับ ครับ เสียปั๊บไปไหน
ผมก็ว่าจะสักบ่าย 3
อ่าครับ
ครับ
ไปดูพวกชุด4x4อะไรพวกนี้เป็นอะไรแล้วก็ไปดูบูธร้านค้าหน่อย
อืม ครับ
ทั้งกลางคืน
นี่ครับ มาซื้อจ่ายเงินสด
ยังไม่ได้ไปลองไปฟังตู้ครับ
ไฮคือเป็นไฮไลท์เนาะ
มาเขาจะจับฉลากกันครับว่าเวทีไหนจะเป็นอันดับ1 2 3 4ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเยอะ
อ่า
เพราะว่าพอเขาดูปราสาทพึ่งอะไรเสร็จเขาน่าจะไป
ครับ
ดู
น่าจะเข้าไปดูในนั้น
ตรงนั้นใช่
นะฮะ
เพราะเขาแห่ไปตรงนั้นด้วยครับ
อ๋อแห่ไปตรงนั้นด้วย
ไปตรงวัดพระธาตุวัดพระธาตุมันก็ติดกับสนามมิ่งเมือง
น้ำครับผม อู้ขอบคุณมากโอ้โหบริการดีมากๆเลย
บริการดีครับ
นะฮะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะกินอยู่ครับ <laughs> สักครู่
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
เอ๊ะต้องติ๊ก
<laughs> ต้องคิดนะ
แซวเล่นนะครับ
ครับแซวเล่นครับสัก 100 500ครับแซวเล่นครับผม
ครับ ครับ ก็ต้องให้เก็บกับสายัณ
โอ้ครับผมได้ครับ
500 เออ
นี่ครับ
ให้ลูกค้า
โอ้ทานแนวซีดแจกแนวซีด โอ้เพียบเลยครับ
วางไว้เลยก็ได้วางไว้เลย
เดี๋ยวพาเดินดูนะครับขออนุญาตพาเดินชม
อยากให้ทางร้าน
โอ้ มีขายากไหมเนี่ยเฮียนุ่น อยู่นี่มีเสย
เอาแหลกตัวไหนครับ
เอ้า95,000คนตัวนี้ ปกติเก่ามัน120,000บ่ดุน
ไล่อยู่ ตัวนี้มีอยู่ว่า ตัวนี้เหรอครับแม่นต้องไปเช็คผมต้องเช็คราคาที่สอง
ตัวใดถือ
ตัวนั้นพันเท่าไหร่
ครับพี่แสงรู้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง
กันร้อยเดียว
ฮะ มีแต่ปืน
แลก
แหลก
ขี้เกียจไปเดินหาในกรุงเทพ
โอ
ราคาพอกัน
้ ครับราคาพอกันนะครับเนาะ นี่มาเบิ่งเพิ่ม power amp ดีกว่า โซน power amp นะครับนี่เป็นโซนของ NPU power amp โอ้ เอ็นอีเหรอพี่เกินนี่โอ้ นี่น้ำมักหลายนี่ตัวนี้น้อยเขาไม่ดีหมู่อยู่งานอยู่ครับ สวัสดีครับบิพบิดาตวบสาวคนมักล่ำมักมวนสวัสดีครับผม โอ้ power amp ตัวนี้เป็นส่วนของไมโครยูโรเทคครับนี่ ตัวนี้เป็นของทาดานะครับ นี่สุดยอดเลย ตัวนี้เป็นส่วนของไมโครเทคนี่ตัวนี้สุดยอดเลยครับดีแอมตัวนี้ ผมเอาไปใส่แล้ว เสียงดี โอ้ power amp กิฟครับนี่ โอ้เมกา9,200 9,400ทาบก็มีนี่วาเทคนะครับของแท้เขา นี่รุ่นสุดยอดครับรุ่นนี้ 14D ตัวนี้เป็น power อย่างวอกก็มีตัวนี้อู้วอกวีซิก็มี ตาบดีบ่จัก <laughs> คันพิมพ์ราคามาครับผมอ่านบ่ออกครับ โอ้รุ่น3,600นี่ก็มีตัวนี้ ราคามีส่วนลดครับอู้ลำโพง เสียงแหลมโอ้เสียงแหลมกดจรวดเขาก็มีโอ้ยมักหลายไปใส่หนังไปใส่หนัง สุดยอดครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็นของ โอ้เสียงแหลม โอ้ของกิบก็มี โอ้ปากเสียงแหลม โอ้แหลกพลาสติก โอ้ยมีอนาล็อกเข้าครับ มีแอมป์ power amp ในตัวครับ โอ้ดอกลำโพงครับ ดอกลำโพง ลายอีดี เอา